อืมลม ลมลม กาก็มาซอย น้องไทกาก็มาซอยพี่น้องดีเด้อค่ะแล้วก็สาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่สองของการปลูกหมากถั่วดินลายเสือเด้อทุกคนจ๋าเนาะเบิ่งน้องไทกา น้องไทกาลงสอง เก่งของกินเลย ถ้าเปลี่ยนนะทำเฮทางเห็ดเนาะ ผมผมลูกผมผม ออกอยู่เฮ้ย ออกอยู่ เอาปูปันได้แม่นบอก มันคือแม่ของเฮา ท่านท่านแม่ของเฮาน่ะสามมือปันนี่นะเฮ้ย โค้งยาวเบิดเนาะ งอกนะอันนี้กับปูปันนี่ของอาจารย์งอกนะปันได้ นะตัวจะไทยจะเจอเขาเขาได้ถ่ายบ่ถ่ายอยู่ วิธีการปลูกตอนไทยผมคลองผูกปู เนี่ยมาแป๊บ แรงที่ <laughs> นางดาวแน่ข่อยแน่นางปนีแน่ เราเนี่ยแป๊บ ว้าวน้องไทกาน้อง บรรยากาศตอนเช้า เมื่อเช้าเลยช่วยได้แหละวันใหม่กำลังหยอดสจิวสีถม เนี่ย อืม มาหามาพี่ลูกไทกาเอ้ย ฮะ ได้ อย่าออกมันแดดลูกมันแดดบ่ออกได้หมอ อ๋อบ่ออก โอ้ตายตัวกู เอานั่งลงซะนั่งลง โอ้ยบ่อยากใส่หมวก
มาเบียร์จะนำไป
จะปลูกหอดใส่หมักสลีหอดที่อยู่บ่เฮ้ยบ่เห็นมีแถวนี้
ฮอดพี่พี่เลย น้ำมันนั่นนี่กันบ่ออก
อืม มันเลยแนวอยู่ใส่มาปลูกมันก็เนาะมันได้ออกเนาะ กันซื้อเป็นธงอัน มันก็จะแบ่งขายนะยังขาย มักสลีหวาน
เบิดเลยทงตัวค่อยเอามา สวัสดีครับ
มาก็ได้
อ้าวมันตอนนั้นเด้เป็นธง
โอ้ย
อืม
มันก็เบิดตั้งแต่ปลูกให้ใหญ่พุ่นแหล้วเนาะ มันสิได้อีสัก มันก็เบิดคุณภาพมัน เออมันก็เก่งอันนี้มันขวดถม ไอ้การเก่งๆนะขวดขี้ดินถม
มันเป็นนะ
ขวดขี้ดินถมอ่ะถมลูกถมถมถม
พอซื้อนมมันกินอยู่
อ่าเฮ้ยจะแนมเบิ่งเลย
มันเป็น
แนมแนมขวดขี้ดินถมในนะ
อืม
เฮ้อจะมาเก่งเท่าน้อยๆก็เป็น
<laughs>
โอ้ยในขวดขี้ดินถมนะ เอาไปเอามาขวดขี้ดินถมกับขวดออกพร้อมได้ในมัน ถมถมลูกถมถมอ่าเก่งอะไรฮะ ถมแล้วตีนเหยียบมันนี่ลูก ตีนเหยียบนั่นนี่เออ เออเออเออเหยียบมันนี่ถมถมถม เก่งอะไรมึงเนี่ยพี่น้องน้องไทก้านะ ปลูกเมื่อนี้นะจะแล้วทุกคนเลย น้องไทก้าก็เก่งเก่งมึงเนี่ยเพิ่นถมนะ นี่น้อยก็เฮ็ดเป็น ถมถมถมเอามือถม เขี่ยถมเขี่ยดินถมไม่ไว้ไว้ช่วยกัน เอออ่าเก่งอะไร มาเก่งแท้อันนี้โอ้ถมไว้เด้อเฮ้ย อ่า มันก็เห็นเฮาเฮ็ดมันก็เฮ็ดเป็นเด้อ โอ้เขี่ยขี้ดินถมก็เป็นบาดนี่
ปากกา
เออมึงเนี่ย
ลูกควัดออกเบิดเลยนาย
<laughs> เขี่ยดินถมไปถมมาขวดออกเบิดอ้ายขวดออกว่าแล้วถมถมบ่แม่นขวดถมนั่นนี่ ถมลูกถมเอาดินถมเออ อย่าขวดในออกโอ้ยอันนั้นเขาเอิ้นขวดในเลยลูก มันล้มแบบใดฮะอ้าวกินเนี่ยอ้าว การเหือเป็นกระโตมัน เป็นบ่มันกิน
เชื่อ
เออมันอ้าวได้ เขาเทียบกับขี้โพงออกใหม่กัน มันบ่ได้ได้ใหม่เนาะ
มันจะเชื่อได้ไง
ที่ขี้โมเป็นวัด
นี่จะปากกาได้ไง
โรงเรียนหากินอยู่ที่เป็นวัด เวลาในใส่ไปโหสิบาไปทำได้นมใช่มันได้ คู่ละหาสิบบาท เล็กน้อยเลยมาเลี้ยงเอาสิบโตก็พอเลยเนาะ มาเลี้ยงอนุบาล เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวไทยเป็น แม่แม่แม่ สิแล้วละให้นี่ อบจะคืนเฮ้ยอันนี้นะ อบจะคืนรวมเบิด ฮะ โอ้ยจะสิว่าเป็นตาหน่ายแท้ สองคืน ก่อยนี่เป็นผู้อบตัวไม่แล้วว่ะ สองคืน สิว่ามือหนึ่งในแซ่น่ะ อบ สองคืนสองมือโห แต่ว่ามันออกบันไดนะทุกคน ถั่วดินลายเสือ กำลังแตกทุกคนเลย แต่ว่าอากาศมันเย็นเนาะมันก็สิอัตราการแตกงอกมันก็สิช้าแน่นะทุกคน ถ้าเป็นของสจิวเองนั่นอันที่สจิวเอาแนวไว้เองนั่นถ้าเป็นสองคืนนี่สามคืนนี่งอกนี่สิยาวแต่อันนี้ยังพอยาวปานใดทุกคนนี่เด้งอกว้าย กำลังทุกคนจะนะ เพราะว่า สจิวบ่ได้ปลูกโลดเนาะพอสจิวแช่น้ำแล้วอบ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะวิธีตอนอันแช่น้ำกับอบนะทุกคนเนาะสจิวเร่งรัดฟ้าวเองเนาะ ไว้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะคะ ทุกคนค่ะ มันก็บ่ยากดอกคือสจิวว่าว่าเลยเนาะแช่น้ำไว้คือเฮามาเขานี่ทุกคนก่อนสินอนแล้วแช่น้ำไว้คือหนึ่งตื่นเช้ามาแล้วก็เสอะแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาไปอบ ใส่ผ้าห่มที่มันขาดมันยังนะทุกคนนี่ อบไว้แบบนี้นะทุกคนเนาะอบใส่ผ้าห่มไว้แล้วก็ป้าไว้ในไซก็ได้ที่แบบว่าบ่อนมันร้อนบ่อนมันอ้าวบ่อนที่ลมบ่เข้าเนาะทุกคนเนาะจะเฮ็ดให้มักถั่วดินนี่ งอกแบบงอกงามนะทุกคนอันนี้กำลัง กำลังแตกค่ะเพราะว่ามัน ถั่วดินมันก็อยากอันนั้นแน่นะทุกคนเนาะ มันแบบว่าอยากมีมอดมีหยังกินแน่นะทุกคนมันก็แบบว่าอัตราการออกมันก็บ่ปานใดถ้าตัวใดมันสมบูรณ์มันก็จะออกยาวแบบนี้เด้อทุกคนเห็นบ่งอกมันจะยาวแบบนี้นะทุกคนเห็นบ่ นะถ้าตัวที่สมบูรณ์งอกมันจะยาวแบบนี้เพราะว่านี่เขาอบสองคืนแล้วทุกคนสองคืนกับสองมื้อเด้อทุกคนเด้อจะได้งอกงามซ้ำนี่เลยนี่ ปลูกพอดีเลยทุกคนจ้าเนาะแล้วก็สิเฮ็ดให้ออกไวนำเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นเจ้าจิว่าแนะนำให้แช่แล้วก็อบก่อนเด้อจังปลูกเนาะทุกคนเนาะชาวกสิกรทุกคนเด้อนะคะ มันจะออกงามออกไวออกดีกว่าที่เฮาปลูกโลดเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเฮาปลูกโลดแบบว่ามันจะนานออกเนาะทุกคนและอีกอย่างก็จะเปลืองเม็ดพันธุ์พร้อมเนาะเฮาจะใส่เม็ดพันธุ์หลายเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าอัตราการแตกมันอะไรหน่อยส่ำใดถ้าเฮาเฮ็ดแบบวิธีสจิวนี่เฮาจะฮู้ว่าอัตราการ แตกงอกนี่ได้จักเปอร์เซ็นต์เนาะอัตราการแตกงอกได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วเราจะสามารถกำหนดในได้เนาะว่าเราจะใส่คุมมาจากในเนาะทุกคนสจิวจะใส่คุมละสองในเด้อทุกคนเด้อเนาะบางเทื่อก็จะอาจสามในก็มีแต่ว่าส่วนมากจะเป็นคุมละสองในเด้อทุกคนเด้อ นะคะ ให้นี่ก็แล้วแล้วเลี้ยวถอนใหม่สิท้ายอีกให้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าในถั่วดินเขาอยู่เทิงกะย่างแม่นบ่ เบิดซ้ำนี้ เออสิได้อยู่ให้น้อยอีกให้น้อยหนึ่งทุกคนเนาะ สิได้อีกให้น้อยหนึ่งเดี๋ยวไปปลูกน้ำกัน
มันไฟให้น้ำไปยันบ่พอ
นั่นนี่สจิวกับ อันในว่าระหว่างที่รอพอวันใหม่เราไถเนาะสจิวก็ขึ้นมากล่อมน้องไทก้านอนพี่น้องรับเรียบร้อยพอมาอันพอพ่อใหญ่สีขาวอยู่หลุมพี่น้อย รับเรียบร้อยพี่น้องสจิวก็สิได้ขอโตลงไปปลูกหมกถั่วดินต่อกันเด้อพี่น้องน้องไทก้ารับเลยเนาะสิปล่อยน้องไทก้านอนอยู่นี่เนาะสจิวก็สิลงไปปลูกถั่วดินต่อเพราะว่า พอวันใหม่เราไถอีกให้หน่อยหนึ่งทุกคนเนาะ อีกให้หน่อยหนึ่งทุกคนจ้านะก็น่าจะน่าจะแล้วแล้วทุกคนเนาะปลูกถั่วดินปีนี้น่าจะแล้วพอใส่ซ้ำนี่แล้วแล้วก็สิได้ พรวนดินเสียหญ้าต่อทุกคนเลยบ่ได้พักดอกสิได้เสียหญ้าต่ออีกเนาะ น้องไทก้าก็รับเป็นที่เรียบร้อย อ้าปากก็โวอยู่ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลงไปปลูกถั่วดินนำกันเลยทุกคนจ้าเนาะ หลังจากเราไถแล้วก็เจ้าคาดบ่เฮ้ยไถแล้วก็เฮ็ดเป็นคัน ไถแล้วเฮ็ดเป็นคันแบบนี้ทุกคนเนาะแล้วก็มาคาดเพราะว่าแต่ละเทื่อสจิวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อเนาะทุกคนเพราะว่าลงมาฮอดพรใหม่แล้วก็ขุดเรียบร้อยแล้วอันนี้มัน ฮะ อันนี้มันจะเป็น วิธีการอ่านะแปลงคูเด้อทุกคนแปลงคันคูเนาะ เขาจะยกสูงขึ้นฮอดบ่เมตรหนึ่ง จะยกสูงขึ้นนี่เท่าไหร่ ฮะ จักเซน สาวเซน ก็บ่สูงปานใดดอกทุกคนส่ำนี่แหละหินะเนาะ เราจะยกคันคูแบบนี้เราจะอันนี้ให้น้อยเนาะเราจะเฮ็ดเป็นสามอันสามคันคูเด้อทุกคน เนาะ จะเฮ็ดเป็นแบบนี้ทุกคนจ้าอันนี้มันจะดินทรายบ่แม่นทรายล้วนเด้อทุกคน ดินทรายแกมตมนี่จะเป็นดำแบบนี้ทุกคนเนาะ <coughs> บ่แม่นดินทรายล้วนเด้อค่ะ หลังจากเฮาคูเฮ็ดคูแล้วแบบนี้แปลงคูแล้วแบบนี้เฮาก็จะทำการขุด ขุดเป็นแถวไปเนาะทุกคนแล้วแล้วก็เริ่มปลูกได้เลยนะทุกคนตอนนี้พรใหม่กำลัง เรากำลังอันน่ะแปลงคันคูอยู่เนาะให้มันงามหั้นนะทุกคนให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดทุกคนเลยน้องไทก้ารับเรียบร้อยซะจิวก็ลงมาสืบต่อเนาะพรใหม่แล้วสีอันนะพ่อใหญ่เราสีขาวอยู่ก็เลยบอกพ่อใหญ่แน่มื้อนี้เด้อว่าอย่าน้องไทก้าตื่นนะนะทุกคนเพราะว่าซะจิวกล่อมนอนแล้วเรียบร้อยเนาะ ถ้าลงมาก็สิมาตากแดดตากลมนำแม่นะทุกคนน้องไทก้าเป็นหวัดไอเบิดคืนกลางคืนนะ เพราะว่าตากลมตากแดดนำแม่เด้แม่เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดนำแม่นะ นี่เห็นบ่พรใหม่ เรากำลังขุดแบบนี้ บ่ได้คาดอีกแล้ววะเฮ้ยเจ้าคาดเลยเนาะ มีแต่เราขุดคันขางทั้งขางมันนี่แหละนี่นะแปลงทั้งขางมันนี่ เพราะว่าเราคันเราคาดแล้วเรียบร้อยแล้วปกติให้นี่เฮาสิปลูกมะกะโพด โอ้ยจักสิหาแนวมะกะโพดมาได้ไสเนาะเฮ้ยมาปลูกเนาะ มะกะโพดค่ะมะกะโพดอันหวานนะนี่นะฮอดบ่ได้ซ้ำให้นี่ก็ได้ ยังให้หนึ่ง ปลูกกะโพดหวานนะ คันกระเจ้าคันกระเจ้าแบ่งเป็นธงน้อยขายโยนนี่บัดสามร้อย ธงหนึ่งนะธงใหญ่นะสามร้อย
มันต้องสามร้อยบ่
เอาธงใหญ่อ่ะเด้เป็นธงใหญ่ซุปเปอร์นะ พันน้ำผึ้งอ่ะเด้ นี่นะคอยอยากปลูกให้นี่พอได้กิน ให้นะบ่ได้แล้วให้นะปลูกปนมักทั่วเรียบร้อยเลย ฮักกะลับฮักกะแล่นลงค่ะวะ ได้ยินเสียงน้องไทกะแล่นขึ้นมาเมื่อยเด้ ไม่ใช่ฮักกะลับบางอย่างนี่โอ้เหลือหลายไทกะ ฮักกะลับตาลงแม่ก็ลงไป มาตื่นแหละ เสียงไห้ฮอดทงหน้าผู้นอนนอน ถ้ามาสิเลอแท้ฮักกะลับตาลง เลยบ่แล้วพรใหม่กำลังแปลงคันคูพี่น้อย ให้นั่นนะเดี๋ยว มื้อแรงมื้อแรงจังสิได้อัน โอ้ทุกคนจ้าเซาจิ้วก็สิได้ไปหาน้องวันใหม่แล้วเนาะโอเคล่ะทุกคน บ่แล้วบ่ทั่วดอกคือดินก็ได้เนาะแต่ว่าเซาจิ้วสิได้ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลค์แชร์หน่อยเด้อพี่น้องนะคะ เมื่อยเว้าก็บ่ออกแล่นน้องไทก้าให้ นี่ ฮักกะลับลงหมู่ย่านนี่แม่ฮักกะย่างลงไปมันทักทีตื่นไวว่าวู้ นี่เสียงน้องไทก้าหายแล่นขึ้นมาพี่น้องปองไปเอ้ย